สวัสดีครับ ผมจิรเดช นันตา นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรพิญญาอริยธเนศ ครูชำนาญการ โรงเรียนเชียงม่วนวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา
สวัสดีครับ ผมนาย NIRAN BUALUANG คุณครูจากโรงเรียนบ้านม่วงชุม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน การที่เราจะเป็นผู้บริหารมืออาชีพนั้น นับว่าไม่ใช่เรื่องง่าย และแน่นอนค่ะ ย่อมต้องเจออุปสรรคที่หลากหลาย และในวันนี้ เราจะมาพบกับผู้บริหารยุคใหม่ ที่เป็นคนเก่ง คนดี และเป็นบุคลากรที่มีความสามารถในด้านการบริหารการศึกษา ท่านนิเวศ อินสุวอ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา
นายนิเวศ อินสุวอครับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยาครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนำเข้าคำถามข้อที่1เลยนะคะ
ใช่
ท่านคิดว่าท่านผู้บริหารสมัยใหม่ มีความสำคัญอย่างไรต่อการพัฒนาองค์กรบ้างคะ
ครับก็เป็นประเด็นที่ ถือว่าเป็นการบริหารที่ เรานิยามคำว่าผู้บริหารสมัยใหม่ครับ ถ้ามุมมองผมนะคำว่าบริหารสมัยใหม่กับผู้บริหารที่ผ่านมา ก็น่าจะเป็นลักษณะที่มีความใกล้เคียงกันคล้ายคลึงกันนะครับว่าการบริหารจัดการก็คือเราต้องมองไปที่ เป้าหมายของการจัดการศึกษาเนาะว่า เราจะจัดการศึกษาอย่างไรให้นักเรียนเนี่ยผู้เรียนมีสมรรถนะมี คุณลักษณะที่พึงประสงค์ นักเรียนต้องเป็นคนดีคนเก่ง เป็นคนที่มีความสุขนี่คือมุมมองของผู้บริหาร สมัยใหม่ก็และผู้บริหารที่ผ่านมาในอดีตต่างๆนะครับ
ขออนุญาตเข้าสู่คำถามที่2นะครับ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับทักษะ อนาคตของผู้บริหาร ยุคใหม่บ้างครับ
ครับก็ผมมองไว้2ส่วนแล้วกัน2มิตินะครับ มิติที่1เนี่ยทักษะแห่งอนาคตที่จะเกิด ในยุคของแห่งการผกผันหรือผันผวนเนี่ยนะ
ครับ
หนึ่งก็คือ คำว่า hard skill
ครับ
hard เนี่ยเป็นทักษะของผู้บริหารที่จะต้องปฏิบัติกับ จะนำพาคุณครูปฏิบัติ แล้วก็นำพานักเรียนสรรสร้างให้นักเรียนได้ดำเนินการ เช่นในเรื่องของ การที่เราใช้ อะไรนะความรู้ใช้โปรแกรมต่างๆเข้ามาบริหารจัดการใช้นวัตกรรมเข้ามาบริหารจัดการเนี่ยนี่คือทักษะแห่งอนาคต
ครับ
หรือทักษะของงานวิจัย
ครับ
นี่คือทักษะ hard skill นะครับพูดง่ายๆก็คือทักษะแห่งการเรียนรู้แล้วกัน
ครับ
การเรียนรู้การปรับตัวในเรื่องต่างๆโลกมันเปลี่ยน โลกมันเปลี่ยนไป ทุกส่วนเราจะต้องเรียนรู้แล้วต้องปรับตัวให้ทัน
ครับผม
ที่สองก็คือทักษะของในเรื่องของดิจิทัลต่างๆพวก AI ต่างๆที่เข้า มาแทนที่พวกเราเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าได้ส่วนหนึ่งแต่ว่า AI ไม่สามารถที่จะทำงานแทนเราได้ทั้งหมดนะ
ครับ
ก็อาจจะเป็นความรู้สึกนึกคิดอะไรต่างๆที่เข้ามาแทนก็ถือว่าเรายุคอนาคตต้องก้าวทันเทคโนโลยีแล้วกัน
ขออนุญาตเข้าสู่คำถามที่3นะครับ จากการบริหารงานทางด้านการศึกษา ท่านได้นำทักษะการบริหารงานสมัยใหม่มาปรับใช้ในองค์กรได้อย่างไรบ้างครับ
การบริหารสมัยใหม่ จากการบริหารที่ผ่านมาเลยนะ
ครับ
สำคัญก็คือเราต้องครองตนให้ดี นะครับเป็นมาตรฐานเลย ครองตนตัวเราอะตัวเรามันเป็นสูตรรวม นะครับทุกอย่างเนี่ยเราก็ต้องเราจะไปนำใครเนี่ยเขาก็ต้องมองเรา ความเชื่อมั่น ความรู้คุณธรรมจูงใจ
ครับ
ในการบริหารไม่ได้เกิดจากการสั่งการแต่เกิดจากการร่วมคิดร่วมทำ
ครับ
เนี่ยทักษะของการเป็นผู้บริหารยุคใหม่การเป็นผู้นำ แล้วก็ต้องเชื่อมโยงกับมาตรฐาน ผู้บริหารด้วยความเป็นผู้นำทางวิชาการ นะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบหลักสูตรอะไรต่างๆต้องเอานวัตกรรมเข้ามาเสริมทักษะของการจัดการเรียนการสอนอย่างเงี้ย ผู้บริหารต้องเป็นคนช่วยเอื้ออำนวยให้กับครูหาวิธีการหาอะไรต่างๆมาช่วย สื่อนวัตกรรมเนี่ยนะทักษะความเป็นผู้นำผู้นำก็ต้องสรรหามาช่วยครู นะครับสิ่งสำคัญสุดท้ายผู้บริหารต้องพัฒนาตนเอง อย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะครับก็คงสรุปว่า เป็นคนดีมีความรู้ มีคุณธรรมมีมาตรฐาน แล้วก็สำคัญที่สุดก็ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตในเบื้องต้นก็คงจะทำให้การบริหารงานในยุค ทุกยุคทุกสมัยเนี่ยเป็นหลักปฏิบัติได้เลยแล้วก็จะทำให้องค์กรประสบผลสำเร็จนะครับ ฝากไว้แค่ที่ ว่านี้
ได้ค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะ ทางนิสิตนะคะ ปริญญาโทสาขาบริหารการศึกษานะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านนิเวศ อินสุวรนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยาเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ